สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับช่องพากินพาเที่ยววันนี้เมนู แกงเห็ด ตำข้าวเบือก่อนพี่น้อง เห็ดสวยๆ ตำข้าวเบือก่อน นี่จ้าผัก เห็ด ตำไปพี่น้อง ตำ แกงทอดแมงจีซอน ตำไป ไปเอากรองเอาแต่น้ำ กรองเอาแต่น้ำให้ ตำพริกใส่ กระเทียม ตั้งไฟเลยจ้า ตำพริกใส่หอมแดงกระเทียม หอมแดง ใส่กระเทียมนิดหน่อย จ้า เรียบร้อย ใส่ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายแล้วแต่คนมัก ตำ ใส่หม้อเลยจ้า ใส่เห็ดลงไปเลยจ้า เต็มหม้อพอดีพี่น้อง เห็ดแล้วพี่น้อง ก็จะแซ่บ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้กันนะจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า